ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมประเทศเยอรมนีถึงมีคนออกมาประท้วงต่อต้านมาตรการเกี่ยวกับไวรัสโคโรนา เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวสิทธิ์โจนะฮะวันนี้ก็กลับกันอีกครั้งกับคลิปของโจนะฮะเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะฮะมีการประท้วงนะครับผมในประเทศเยอรมนีเนาะต่อต้านนะครับมาตรการเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะครับผม ที่เมืองเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะฮะซึ่งจากการอ้างอิงของผู้ประท้วงในครั้งนี้นะครับมีคนกล่าวว่าผู้ชุมนุมเนี่ยมีเป็นแสนๆนะครับจนบางทีเนี่ยอาจจะเหยียบถึงล้านคนเลยก็ได้นะครับผม แต่ทางสำนักงานข่าวของ ZDF นะฮะก็ได้รายงานว่าน่าจะมีประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คนได้นะครับผมจำนวนผู้ชุมนุมที่ออกมาในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยถ้าการรายงานข่าวนั้นเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะครับที่มาจากสำนักงานข่าวของรัฐบาลยอด dislike ใน YouTube นะฮะมีจำนวนมากกว่าไลค์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมในประเทศเยอรมนีตอนนี้แล้วทำไมเนี่ยผู้ชุมนุมมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่สงสัยนะฮะฉะนั้นผมวันนี้ก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับเพื่อที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะเกี่ยวกับความคิดเห็นนะฮะของชาวประท้วงในวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่านะครับแล้วก็มาสรุปแล้วก็แปลให้ทุกคนฟังเนาะซึ่งจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้ของผมเนี่ยมีเพียงแค่อยากให้ทุกคนนะฮะได้รับรู้สถานการณ์นะครับที่กำลังเกิดขึ้นจริงอยู่บนโลกของเรานะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ผมหามานะครับก็ผมก็หามาด้วยตนเองเนาะหากทุกคนนะฮะฟังคลิปของผมจบแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งปักหลักเชื่อนะครับจนกว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไปหาข้อมูลด้วยตนเองอีกทีเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมวันที่ 29 สิงหาคมประเทศเยอรมนีเมืองเบอร์ลินนะครับมีการประท้วงเนาะที่ผมได้กล่าวไปตอนแรกซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีชาวยูทูบเบอร์หลายคนนะฮะได้ออกไปสัมภาษณ์ผู้คนนะครับในท้องถนนเกี่ยวกับความคิดเห็นนะฮะว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงมาประท้วงเนาะผมเนี่ยก็จะหยิบมาแปล ความคิดเห็นของผู้ประท้วงบางส่วนให้ทุกคนฟังกันนะครับ
Corona ist, es wird diese Krankheit zu einer Propaganda
ชายคนนี้นะฮะเขาเนี่ยได้บอกว่าข่าวนะครับที่เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเป็นโพรพากันดานะฮะที่ทำให้ผู้คนกลัวนะครับเพราะข่าวที่รายงานเนี่ยมันเป็นรายงานเกินจริงจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อันตรายอย่างที่ข่าวได้รายงานนะฮะซึ่งมากไปกว่านั้นเนี่ย การที่มีมาตรการเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะครับมันส่งผลให้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพวกเขาเนี่ยถูกจำกัดลงนะฮะเช่นการตัดสินใจที่เขาจะใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากนะครับซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยก็มีโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยได้ระบาดนะฮะแต่ทำไมตอนนั้นเนี่ยถึงไม่มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพเหมือนในตอนนี้เลยล่ะเขาก็ตั้งคำถามนะครับ
Ihr Kind ist wie fern davon betroffen?
Naja, mit den Einschränkungen, der ist 9 Jahre alt und versteht das alles nicht.
ก็คนนี้นะฮะ คนนี้เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขามาจากบาเยิร์นนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีลูกนะครับผมอายุ 9 ขวบนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าพอมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยลูกของเขาก็ไม่เข้าใจนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าที่บาเยิร์นนะครับก็มีความคิดนะฮะที่ให้เด็กๆนะครับใส่หน้ากากนะครับเวลามีการเรียนการสอนเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้มงวดนะครับสำหรับเด็กๆเนาะเขาก็เลยมาประท้วงต่อต้านสิ่งนี้นะครับผม
Wir haben jetzt 6 Monate Zeit gehabt, keine offenen Debatten, keine Opposition.
เขาก็ได้บอกว่านะครับว่าตั้งแต่ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับยังไม่มีการ ให้โอกาสคนเนี่ยได้ไปคุยดีเบตเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆจังๆนะครับบนสื่อมีเดียเนาะเขาได้บอกว่าหากสำนักงานข่าวเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะฮะต้องมีการเปิดให้โอกาสนะครับผมให้คนเนี่ยออกไปดีเบตนะครับหรือออกไปโต้วาทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆจังๆนะฮะซึ่งเขาก็ได้บอกอีกกันนะครับว่าการดีเบตเนี่ยเขาต้องการเพื่อที่จะให้หาทางออกของปัญหานี้ไปด้วยกันนะครับ
Ich bin hier, um für Meinungsfreiheit einzustehen. Wir haben unser Grundgesetz. Man darf
เขาเนี่ยมานะครับเพื่อใช้สิทธิเสรีภาพนะฮะที่จะแสดงความคิดเห็น เขาบอกว่าคนที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เคยถูกเชิญไปร่วมรายการหรือทอล์กโชว์เลยนะฮะเพื่อที่จะแสดงความจริงแล้วก็ความคิดเห็นของพวกเขานะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นหมายความว่าความคิดเห็นหรือความจริงเนี่ยก็ได้ถูกปกปิดต่อสังคมนะฮะเขาก็ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะ
Was ich gesagt habe, die Kritik an Bill Gates. Und es ist einfach so.
ผู้ชายคนนี้นะครับเขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้ฟังสัมภาษณ์ของบิลเกตนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนว่าบิลเกตเนี่ยต้องการที่จะฉีดวัคซีนให้กับผู้คนมากมายบนโลกนะครับแล้วไม่มีใครเนี่ยถามบิลเกตกลับไปเลยนะครับว่ามันไม่อันตรายหรอต่อชีวิตของผู้คนก็เลยตัดสินใจออกมาประท้วงนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย เขาเห็นว่ามันเป็นอันตรายต่อผู้คนบนโลกนะครับผม ก็คือหลังจากที่รับวัคซีนไปเนี่ยมันทำให้ เขาบอกว่ามันเป็นส่งผลข้างเคียงหรืออันตรายต่อร่างกายของคนนะฮะเขารู้สึกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะครับผมแล้วเขาก็มีความคิดเห็นอีกนะครับว่าการรายงานข่าวนะครับของสำนักงานข่าวเนี่ยในประเทศเยอรมนีนะครับได้เปลี่ยนไปเนาะเขาว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าบิลเกตได้สปอนเซอร์เงินนะครับ 2.3 ล้านยูโรให้กับสำนักงานข่าวหรือเปล่านะฮะเพราะแต่ก่อนเนี่ยการรายงานข่าวของสำนักงานเนี่ยจะเป็นการรายงานแบบตรงไปตรงมานะครับ ไหนๆก็พูดถึงบิลเกตแล้วนะครับผมทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้เนี่ยบิลเกตถึงมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับการประท้วง ครั้งนี้แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้คนบางกลุ่มนะครับผมเน้นย้ำนะครับว่าบางกลุ่มนะครับไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่เชื่อว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะอยู่เบื้องหลังนะครับดังเช่นบิลเกตนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะควบคุมนะครับการกระจายข่าวที่น่ากลัวนี้นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนให้กับผู้คนเนาะเพราะว่าคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องการทำตามแผนบางอย่างนะครับที่พวกเขาได้วางไว้นะครับผมซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ผู้คนเนี่ยถกเถียงกันมากเลยนะครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนเชื่อมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่ที่ผมทราบเนี่ยมีช่องรายการ YouTube ช่องหนึ่งนะฮะได้รายงานนะครับความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับบิลเกตนะครับซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยมีคนดูนะฮะมากถึง3ล้านคนเลยนะครับผมเนื้อหาคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าในคลิปนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าบิลเกตนะครับได้อยู่เบื้องหลังกับเหตุการณ์เหล่านี้นะฮะที่เกิดขึ้นเพราะว่าบิลเกตนะฮะได้สปอนเซอร์ให้เงินกับ WHO นะครับแล้วก็สำนักรายงานข่าวนะฮะในประเทศเยอรมนีจึงส่งผลให้บิลเกตเนี่ยสามารถควบคุมนะครับสถานการณ์โลกได้อย่างที่เขาต้องการนะฮะเพื่อจุดประสงค์บางอย่างนะครับผมก็มี YouTube Channel อีกนะครับที่เป็น YouTube ฝ่ายตรงกันข้ามเขาเนี่ยก็มาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันจะเป็นจริงได้อย่างไรเพราะว่าเงินที่บิลเกตได้บริจาคให้กับ WHO เนี่ย
มันไม่ได้เยอะอย่างที่คุณได้กล่าวมาเลยนะ แล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการโชว์หลักฐานต่างๆนะครับ
แล้วเงินที่บิลเกตเนี่ยได้ให้สำนักงานข่าวหนึ่งในประเทศเยอรมนีเนี่ยก็คิดเป็นเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับผมของรายได้ทั้งหมดของสำนักงานข่าวนี้นะฮะเป็นการโต้กลับไปนะว่าเอ้ยมันไม่จริงหรอกสิ่งที่คุณคิดอ่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะ มันไม่สมเหตุผลนะอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งอันนี้เป็นแค่หนึ่งประเด็นนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะ ในคลิปเนี่ยก็มีอีกหลายประเด็นเลยนะครับที่เขาได้พูดนะครับผมแล้วก็คนที่ ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยก็ออกมาถกแล้วก็หักล้างนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะคนก็ไปลองไปฟังดูกันได้แต่มันเป็นภาษาเยอรมันนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมได้หามาจากผู้ประท้วงนะครับว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะฮะซึ่งข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับผมแต่นี้ที่ผมหามาเนี่ยก็คือเป็นภาพรวมส่วนใหญ่นะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาข้อมูลด้วยตนเองอีกทีด้วยนะครับอย่างที่ผมพูดไปอย่าเพิ่งเชื่อผมนะโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากฟังสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปเนาะหากมีข้อมูลใดๆนะครับที่เพื่อนๆและทุกคนเนี่ยอยากจะให้เพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะช่วยเสริมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและทุกคนนะฮะหากมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็วันนี้เนี่ยโจก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย